สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ครัวลุงบอล ลุงบอล Channel มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ลุงบอลจะมาพาเพื่อนๆทำอาหารอีสานรสจัดจ้านเผ็ดจี๊ดนะครับ นั่นก็คือเกาเหลาหอยแครงครับ เพื่อนๆครับ เชื่อว่าทุกคนเคยไปกินเมนูนี้ตามร้านอาหารนะครับ ร้านส้มตำใหญ่ๆ จะมีเมนูนี้แทบทุกร้านนะครับ วันนี้ลุงบอลจะมาพาเพื่อนๆทำกินเองที่บ้านง่ายๆครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยครับเพื่อนๆ ติดเตาตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเราก็นำหอยแครงที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ลงไปเลย ลงแล้วขึ้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราตักหอยขึ้นมาแล้ว เราจะเอาไปน็อกในน้ำแข็งแบบนี้นะครับ ใส่น้ำลงไปและใส่น้ำแข็งลงไปทำตามลุงบอลเลยครับผม เพื่อรักษาความสดของหอยแครงครับ เวลาเราแกะออกมาจะเห็นว่าตัวหอยยังมีเลือดติดอยู่นิดๆนะครับ นี่คือความหวานจากตัวหอยครับผม ส่วนผสมต่างๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมกันครับเพื่อนๆครับ อย่างแรกครับเพื่อนๆลุงบอลจะใส่พริกแห้งอุบลลงไป ตามด้วยพริกแดงจินดานะครับ เพื่อนๆชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆนะครับ ตามด้วยกระเทียมไทยหรือจีนก็ได้ครับ สัก 2-3 กีบครับผม หลังจากนั้นเราโขลกให้แหลกเลย ตามด้วยมะเขือส้มนะครับ บางคนจะใส่ที่หลังแต่ลุงบอลชอบใส่ก่อน มะเขือส้มจะต้องแหลกๆหน่อย มันจะมีรสเปรี้ยวครับ เพื่อนๆลองทำตามลุงบอลดู เพิ่มความสวยให้ดูเป็นมืออาชีพหน่อยนะครับ นั่นก็คือมะเขือเทศราชินี แล้วเราก็ฝานมะนาวและบีบลงไปเพิ่มความเปรี้ยวครับผม ก็จะใส่เปลือกมะนาวลงไปนิดหน่อยนะครับ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวจะขมนะ ใส่ไปลูกนึงก่อนละกัน เดี๋ยวเราชิมรสทีหลัง ตามด้วยน้ำปลาร้าครับผม เพิ่มกลิ่นไอความเป็นอีสานขนาดแท้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆ นั่นก็คือผงชูรสครับผม การตำส้มตำหรือว่าทำเหลาเนี่ย ยังไงก็ต้องใส่ผงชูรสนะครับ เพื่อกระชับรสชาติ ตามด้วยเราตัดหวานนิดนึงแล้วกันนะครับ ลุงบอลจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยจะให้ความหวานแบบกลมกล่อมละมุนครับเพื่อนๆ จากนั้นก็จะเป็นถั่วฝักยาว เพื่อนๆเอาถั่วฝักยาวมาหั่นหั่นหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มสีสันได้อีกด้วย จะมีสีเขียวสวยงามครับ เพิ่มความเค็มอีกนิดหน่อยจากน้ำปลาครับผม ถ้าเพื่อนคนไหนมีแตงกวาก็สับสับสับแตงกวาใส่ลงไปแบบลุงบอลเลยนะครับ เมื่อตอนเช้าเนี่ยลุงบอลไปเดินตลาดนัดแถวบ้านมา ลุงบอลได้หน่อไม้คายนะครับ หน่อไม้คายก็คือหน่อไม้ที่ขึ้นอยู่บนเขานะครับ จะเป็นลำเล็กๆ หน่อไม้จะหวานมากนะครับ จากธรรมชาติจริงๆเลย ลุงบอลเลยซื้อมาใส่ด้วยนะครับ วันนี้ เดี๋ยวนี้เขาจะมีขายแบบปอกแล้ว แล้วก็ต้มสุกแล้ว เราก็มาล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เลย อร่อยมากครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆใช้ทัพพี คนเลยนะครับ เราจะไม่โขลกแล้ว เพราะว่าเครื่องทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอาหอยแครงที่เราแกะเปลือกออกข้างหนึ่งนะครับ ที่เราลวกแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ลงไปในครกที่เราตำเครื่องไว้ แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เราไม่ต้องเอาเลือดลงไปนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำลงไปนะ ปิดท้ายความอร่อยของการทำเหลาหอยแครงของเราก็คือ ผักชีไทยครับผม ย่าลุงบอลเรียกว่าผักชีไทย ลุงบอลก็เรียกตามย่านะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกอะไรนะครับ ผักชีไทยหรือผักชีใบเลื่อยนั่นแหละครับ มันจะทำให้หอมมากๆเลย ตำส้มตำต้องใส่ผักชีไทยนะครับ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผม แล้วเราก็ ชิมครับ เอารสชาติตามชอบเลยนะ เพื่อนๆชอบกินรสไหน เราสามารถปรุงเพิ่มได้เลย อาหารไทยทำง่าย ไว อร่อย อย่างที่ลุงบอลบอก หน้าตาเหลาหอยแครงของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันเลย จัดจานให้สวยนะครับเพื่อนๆ เพิ่มอรรถรสในการกินของเรานะครับ เห็นไหมครับลุงบอลบอกแล้วว่าน่ากินมาก ไม่จำเป็นจะต้องไป ร้านกินที่ร้านอย่างเดียว เราสามารถทำทานเองทำกินเองที่บ้านได้ แค่ดูคลิปลุงบอลแล้วก็เตรียมเครื่องให้ครบ แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆจะได้รสชาติที่เพื่อนๆต้องการ เหลาหอยแครงครับผมทำง่ายไวอร่อย ครัวลุงบอลลุงบอล Channel นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน สนุกกับการทำอาหารนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ลุงบอลด้วยนะครับ วันนี้ไปกินเกาเหลาหอยแครงกัน สวัสดีครับ